สวัสดีครับ ขอแนะนำก่อนที่คุณจะมาเชียงใหม่และเรียนเรกิกันนะครับ ผมอยากแนะนำหลายๆอย่าง ที่จะช่วยคุณเตรียมตัวนะครับ ไม่ใช่ว่ามาเชียงใหม่แล้วเราจะเจอสามหรือสี่ชั่วโมง แล้วจะเข้าใจทุกอย่างครบภายในหนึ่งวัน การฝึกเรกิไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ ผมจะแนะนำว่าเราน่าจะคุยทางโทรศัพท์ หรือติดต่อทางอีเมลนะครับ แล้วแลกเปลี่ยนนะครับ ข้อมูลของเรา เช่น ผมจะถามว่าคุณปกตินั่งสมาธิบ้างหรือเปล่า ถ้าไม่มีประสบการณ์ใน นั่งสมาธิ ผมแนะนำได้ ถ้าคุณนั่งสมาธิแล้ว ผมจะช่วยประเมินผล แล้วแนะนำได้ว่าเราจะปรับตัว ที่จะให้นั่งสมาธิของเราแข็งแรงขึ้นนะครับ อันนี้เป็นฐานสำคัญมากในการฝึกเรกิ นะครับ ในเวลาเดียวกัน ผมจะถามว่าคุณเองออกกำลังกายหรือเปล่า หลายๆคนจะบอกว่าไม่เกี่ยวไม่ต้องออกกำลังกายเพื่อจะฝึกเรกิ ยอมรับ ครูเรกิทั่วๆไปไม่ได้สอนแบบนั้น แต่ผมพิสูจน์ได้แล้ว เมื่อเราออกกำลังกาย พลังชีวิตของเราจะแข็งแรงขึ้น เราจะแก้ปัญหาของเราหลายๆอย่าง แค่ออกกำลังกายประจำนะครับ แม้ว่าเป็นห้าครั้งหกครั้งต่ออาทิตย์ เราจะแข็งแรงขึ้น และเราจะพร้อมที่จะฝึกเรกิเต็มที่นะครับ อีกหนึ่งข้อที่เป็นวิธีที่จะปรับพลังชีวิตของเรา อันนี้เป็นการกินนะครับ ของทั่วๆไปที่ผมคุยนะครับ เราเราคุยกับคนนี้คนนั้น ผมประเมินได้ว่าคนทั่วๆไปไม่รู้อะไรเกี่ยวกับการกินนะครับ ไม่รู้ว่าอะไรดีจริงๆ อะไรทำลายสุขภาพของเราจริงๆ เกือบทุกคนจะตอบว่า กินทั่วๆไป แต่กินทั่วๆไป มันไม่ใช่เพื่อพลัง ไม่ใช่เพื่อสุขภาพ มันตามรสชาติหรือความสะดวกของเรามากกว่านะครับ ผมแนะนำว่าก่อนที่คุณจะมาเชียงใหม่แล้วเรียนเรกิ เราน่าจะคุยสองสามสี่ครั้งนะครับ นอกจากนั้นเมื่อคุณบินมาที่เชียงใหม่เราจะเรียนกันนะครับ คุณจะมีประสบการณ์หลายๆอย่างแล้ว แล้วเราจะประเมินผลที่มาจากการตั้งใจของคุณเอง การเจตนาของคุณเอง เราจะพิสูจน์ได้ว่า คุณจะปรับพลังชีวิตของคุณเอง นะครับ ไม่ต้องขึ้นอยู่กับอาจารย์ มันขึ้นอยู่กับคุณเองนะครับ แต่ผมจะสนับสนุนให้คุณก้าวหน้าเองนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้ การเรียนเรกิกับผมจะมีประสิทธิภาพมากกว่าเยอะนะครับ เจอกันแล้วแล้วนี้นะครับ ติดต่อเลยนะครับ สวัสดีครับ